วันนี้จะมาพูดถึงสรรพคุณของเสาวรสกัน เสาวรสเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง มีรสเปรี้ยว สรรพคุณของเสาวรสคือลดไขมันในเลือด บำรุงสายตา บำรุงผิวพรรณเล็บ แล้วก็เส้นผม มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยขับสารพิษในลำไส้ ช่วยลดคอเลสเตอรอล ป้องกันมะเร็งลำไส้ มีวิตามินซีป้องกันหวัด ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันโรคที่แข็งแรง อุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน บำรุงหัวใจและความดันโลหิต อุดมไปด้วยโพแทสเซียมช่วยควบคุมการทำงานของหัวใจ ควบคุมความดันโลหิตให้เป็นปกติ ป้องกันมะเร็งปอด มะเร็งช่องปาก ป้องกันกระดูกพรุน บรรเทาอาการหอบหืด ช่วยเผาผลาญไขมัน ช่วยนอนหลับง่าย ช่วยให้เหงือกและฟันแข็งแรง เพิ่มความสดชื่นให้แก่ร่างกาย และที่สำคัญนะ ชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยดีต่อผู้หญิงมากเลยนะคะ ประโยชน์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมไปสรรหาเสาวรสมารับประทานกัน ราคาก็ไม่แพง หรือถ้าขยัน สามารถที่จะนำไปปลูกได้ ปลูกง่าย แล้วจะมาบอกว่าปลูกแบบไหน และกี่ปีได้รับประทานผล รอติดตามนะ ชอบสาระดีๆและมีประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยวันนี้ไปก่อนนะคะคราวหน้าจะมีอะไรดีๆมานำเสนอใหม่คอยติดตามนะ